เออเช้าแล้วเนี่ยไปหาลุงหน่อยแล้วกันเออ ลุงอ้าวเอิร์ธตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วครับลุง เออพอดีเลยลุงมีเรื่องให้ช่วยว่ามาเลยลุงผมพร้อมทำตอนนี้มีโจรมาบุกหมู่บ้านเราโจรบุกหมู่บ้านมันบุกได้ยังไงลุงผมสร้างรั้วไปแล้วนี่ถึงเองจะสร้างรั้วมันก็เข้ามาได้อยู่ดีอะเฮ้ย ลุงได้จ้าง iron golem มาไหมจ้างแล้วก็โดนฆ่าตายหมดแล้วโดนฆ่าตายหมดแล้วเหรอลุงเออใช่เสียตังค์ชิบหาย ลุงจ้างมากี่บาท ก็ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท ห้าร้อยมันก็เงินเหมือนกันนะเอิร์ธ เออจริงของลุง เงินมันหายากเข้าใจไหม ครับเข้าใจแล้วครับ แล้วโจรมาบุกบ้านเราได้ยังไงลุงก็ไม่รู้สิมันชอบมาตอนกลางคืนอ่ะ ก็จริงของโจรนะลุงใครมันบ้ามันจะมาตอนเช้า เออ ลุงจะให้ผมปราบโจรแต่ผมไม่มีอาวุธเลยนะลุงอยู่ในกล่องในกล่องเหรอลุงเปิดดูดิ เฮ้ย ลุง เป็นไงลุงเอากรอบเพชรมาจากไหนเนี่ย ก็ลุงให้ชาวบ้านไปขุดเหมืองหาเพชรมาแล้วก็ตีบวกให้ชุดแกหน่อยอ่ะ โอ้โหลุงลุงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆก็แง่แหละเป็นผู้ใหญ่บ้านฮึบใส่เลยเพื่อความเหล่ท่อ ฮึบ แล้วก็เอาโล่มาใส่ด้วย ฮึบ งัวโคตรเท่ผมคือ God of War ลุงอะไรคือ God of War วะ เอาลุงไม่รู้จัก God of War เหรอใครวะ God ในติม War เฮ้ยลุงแม่งไม่เข้าใจเตี้ยอะไรเลย เออผมมาแล้วลุง อะไรวะ God กินไอติมวอหรือวออะไรเออใช่เถอะลุงเอาไม่อธิบายให้ลุงเข้าใจอ่ะเออใช่เถอะลุง เออมันจะมืดแล้วเออรีบไปจัดการซะตอนนี้พวกโจรมันชุบชุมอยู่โจรมันมีกี่คนลุงก็ไม่รู้สิเห็นมันตั้งป้อมอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเรานี่แหละก็เลยลุงก็เลยให้อยากให้หลานไปถล่มมันเอาให้ยับเลยนะลุงเอาให้ยับเลย เออเอ้ยลืมหยิบกระสุน ฮึบนี่ฟุบโชเฮ้ยอย่ายิงเดี๋ยวกระจกมาแตก เอ้ย ก็อยากให้เองไปช่วยชาวบ้านสองคนด้วยนะเพราะว่าชาวบ้านมันโดนลักพาตัวไปสองคนจริงเหรอลุงเออ โอ้โห ลุงเบื่อไม่ได้เป็นชาวบ้านเนี่ยเอ้ยเป็นหมู่เออผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เบื่ออยู่อะแต่ว่า ไม่เลือกงานไม่แลกไม่ยากจนเออโอเคลุง เออแล้วก็กลับมาอธิบายด้วยนะว่าคือ God of War มันคืออะไรเออครับลุง เอ้ยเนาะแล้วโจรมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนั่นเหรอ เฮ้ยมันช่างกล้าหาญชาญชัยมาจากไหนวะมาตั้งป้อมใกล้ๆหมู่บ้านเราเนี่ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งขอขุดบล็อกก่อนเอ้ยเอ้ย ขุดบล็อกแป๊บ มา จะถล่มให้ยาบเลย ฮึบ เดี๋ยวไอ้จะขี้อยู่ให้แหลกเลย เอ้ยโอเควางเออ ลุงบอกให้ไปช่วยตัวประกันสองตัวไอ้สองคนฮึบ โอเค ได้เวลาลุย ฮึบฮึบ โอ้โหลุง มากันเพียบเลย เฮ้ยมันอยู่นั่น เฮ้ยเออเออตีเลยเอ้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 ยโอ้โหนี่แหละเขาโอ้ยหมาหมูเออตาย ไอ้ไอ้ เอ้ยเออผมคือ God of War เออเออเออเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงมันยิงมัน เฮ้ยเรามีโล่ดีกว่าจะกลัวอะไร ฮึบเออ เออโอ้ยตัวอะไรวะน่ะตัวใหญ่ชิบหายเออเข้ามาเลยเข้าบอดเบบี้ เออมาสิก็มาดิครับเออเหมือนกลัวครับเหมือนหล่ออ่ะเออ ก็มาดิเออ โอ้ยเออโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เออโอ้ยโอ้ย จุบโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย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  โอ้ยไอ้โจรพวกนี้ประมาทไม่ได้เลยเออตาย โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ใช้ธนูเลยเนี่ยชุบอึ๊บไอ้จุบจุบ โอ้ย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 เออ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาดิไปกินเออ เออแล้วก็เออ เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเออโอเค โอ้โหเพียบเลยตรง โอ้โห เออ เฮ้ยเข้ามาเยอะเฮ้ยเยอะ โอ้ย ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออเออ เฮ้ยเข้ามาดิวะโอ้โห เข้ามาดิวะเหมือนกูอ่ะอ้าวพูดงี้ก็สวยดิอึบจึบ เอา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 ไม่เกี่ยวครับ เออเออ เออเออ เฮ้ย ตายมึงตายใครก็ได้ที่จะตายวะ ไอ้ไอ้ยิงมาเร็วเดี๋ยวลงมาเลยเดี๋ยวลงมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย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 เออโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ ฮึบเข้ามาเลยโอ้เข้ามาดิเข้ามาดิคิดว่าเฟี้ยวเหรอ เออเออโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ ฮึบฮึบ เอาตีกันเองเฉย เออ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเออโอ้โอ้โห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 เฮ้ยโลบักเออ โลบักเออเออเออ ถอน damage เออ เออฮึบไม่รอชับฟันเลยแล้วกันชึบชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันสิวะยายมันฆ่าเราได้โอ้ย เออ เยอะตายตาย เออ ไอ้ อะ อะ เสียงโคตรน่ารำคาญเลย โอ้โหยังเหลือเยอะเลยนะเฮ้ยซอมบี้ไอ้นี่เหรอชาวบ้านที่โดนลักพาตัวไปเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยไอตัวนั้นถือดาบ ถือดาบถือดาบ เออ โอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ เอ้ยช่วยพวกเราด้วยเออรู้แล้วเอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยฟิกเกอร์ยอดกระบอกโอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยเออโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ยเอาไว้เลยเอาเลยไอ้ทุยลูกพ่อไอ้ทุยเหรอไอ้ทุยเหรอโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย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 ติดติดติดเออ เออ เออ โอ้ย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  เอาเลยไอ้ทุยลูกพ่อไอ้ทุยเหรอไอ้ทุยเหรอ เออเออ เออก็มาดิครับก็มาดิครับมันหล่อเออเออ เฮ้ยมันฆ่าไอ้ทุย อะไรอะไรโอ้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เออไม่เกี่ยวครับน้องเออ โอ้ย สมบัติไปอายุโอเค โอ้ยใครยิงวะอ๋อมึงนี่เองอ่ะ โอเค โอ้โหเหลือบานเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เออเฮ้ยตัวเนี่ยมึงยิงกูเหรอเออ ไอตัวนี้ไอตัวกระบองเพชรเนี่ย โอ้โหโจรบุกบ้านเรามันเยอะจังวะ เออ เอ้ยมา God of War เออเออ ไอ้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 อ้าวเล่นแม่งเลยดิวะเอาเอาเล่นดิ ไอ้จุ๊บเออ ไอ้ฆ่าเพื่อนกู เออ โอ้ยเออเออ เออ โอ้ยทีละคนดิครับพี่ โอ้ย เออ ฮึบ ฮึบ เอาดิ เออ เอ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ ก็คนมันปีโลเออ เออ โอเคมามา ย่าเอานี่ไปกินเออ โอ้ย เออเออตายตาย โอ้ยเออเออ เหลือตัวด้านบนสินะ โอ้โห เออเอาเลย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 เอามึงก่อนนี่แหละเออ โอ้ยโอ้ยอย่าตีกู เออเออ เฮ้ยเหลือด้านบน ฮึบโอ้ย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 เฮ้ยลงไปเลยนะมึง โอ้โห เอ้ยแม่งโอ้โหแม่งโจรแม่งรวยขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยเอาไปให้ลุงดีกว่า เอ้ย อย่าบอกนะว่าที่มันมันไปปล้นชาวบ้านมันนี่ไม่ได้แค่ขนาดนี้เลยโอเคขุดไปเลยแล้วกัน ฮึบ โอเคเอาไปให้ลุง ฮึบโอเคแล้วก็ปล่อยชาวบ้านไป เอ้ยลงสิวะ โอเค โอ้โห อะไรจ้าเลยเออเอ้ยเจ้าเฮ้ยเออ เอ้ยไอ้ พ่อตีมันเลยพ่อเออเออเออ โอ้ยยังวะ โอ้ยังไม่หมดต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ เอ้ยเจ้าโอ้เออ เอ้ย ตัวอะไรวะน่ะเออ โอ้ย โอ้โอ้ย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  เออเออ เออเจ็บ แม่งปลาอะไรมาวะเนี่ยไอ้ยเจอแล้วยิงแม่งเลยมันเข้าหัวหน้าเราโอ้ยโอ้ย ลุมเลย สามัคคีคือพลังสามัคคีคือพังมันหักเว้ยอือ โอ้ยไอหัวเขียวตีทำไมวะ เออ โอ้ยเออไอ้เพื่อน เอาเลยเอาเลยอ้า โอ้ยน่ารำคาญโว้ย ไอ้เออ เอาเอา โอ้โหเหลือเยอะเลย มันอยู่นั่นยิงมาสิวะได้วะเพื่อนอ๋ออยู่นี่นี่เอง อยู่นี่อยู่เออ โอ้ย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 เออ เฮ้ยตุ้มระเบิดเป็นโกโก้คัน เออ อะไรเออ โอ้ยไปช่วยชาวบ้านดีกว่าชาวบ้านน่าจะใกล้ตายยังวะเนี่ย โอ้ ฮึบ เออ เฮ้ยเกือบไป เออโอ้มาช่วยแล้วเออช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วย เออรอแป๊บนึงกำลังขุด อ๋อขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะพวกเราไปละเออโชคดีโอ้ยกลับไปหาลุงดีกว่า ลุงนี่ให้เรามาเสี่ยงตายอะไรวะเนี่ย โอ้ยกลับมาบ้านเราแล้วกัน เออ ฮึบ ฮึบฮึบโอเคลุงเอาเอิร์ธกลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วลุงเป็นไงหนุกไหมหนุกก็บ้าดิลุงเกือบตายอ๋อแต่ว่ามันก็คุ้มอยู่นะลุงดูนี่ลุงลุงลุงดูนี่อะไรอะไร ดูนี่ลุงลุงเปิดดูดิอะไรวะเปิดดูดิลุง เอ้ยเปิดก็เปิดป่ะโอ้ โอ้ยลุงไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลยเอิร์ธย้ายหมู่บ้านกันฮะย้ายอีกแล้วเหรอลุง รู้ไหมเนี่ยเงินขนาดนี้เราไปสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ที่นั่นเลยนะที่นั่นคือที่ไหนลุงเอออย่าลุงพาไป ย้าย ย้ายอีกแล้วเหรอลุง เออโอ้โหลุง โอ้ย อะไรของลุงเนี่ย